กลับมาในช่วงที่ สาม ครับ คุณผู้ชมยังอยู่กับผมการุณชางประยูรครับ และทันตแพทย์อัควิน อัคราวณิชครับ คุณหมอครับ กลับมาคุยกันต่อ ช่วงนี้เป็นช่วงคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้าน
ยินดีเลยครับ
นะครับ คำถามแรกเลยละกัน
อา
จากคุณไอซ์กรุงเทพ คุณไอซ์ถามว่าการใช้ยาระงับกลิ่นปากในรูปแบบต่างๆ เช่น ยาอม
อื
การใช้สเปรย์
ม
การใช้น้ำยาบ้วนปากนะครับ จะช่วยทำให้กลิ่นปากลดลงได้เนี่ยถูกต้องหรือเปล่า
การใช้พวก เอาเป็นพวกสเปรย์หรือน้ำยาบ้วนปากก่อนแล้วกัน น้ำยาบ้วนปากหรือสเปรย์เนี่ย
ครับ
หลัก ๆ แล้วมันคือลดการเกาะ
อืม
ของคราบอาหาร
ครับ
ได้บ้างแต่ว่าเราต้องรู้ตัวเองก่อนว่า
ครับ
เหมือนที่หมอได้เน้นไปเมื่อช่วงต้นรายการว่า
อืม ครับ
เราต้องรู้ตัวเองก่อนว่ากลิ่นปากเรามาจากอะไร
อืม
ถ้าเรากลิ่นปากเราเนี่ยสาเหตุถูก fix เรียบร้อย
ครับ
การใช้พวกนี้ก็ช่วยได้ในการลดการเกาะ
ครับ
การเกาะของคราบพลัคหรือคราบอาหารนั่นเอง
ครับ ครับ
ส่วนเม็ดอมเนี่ยน่าจะเป็น น่าจะช่วยได้น้อยกว่า สองตัวนั้น
อืม ช่วยปลายเหตุ
ใช่
นะฮะ แต่จริงๆมันก็ได้บ้างไหมฮะ
ใช่ มันน่าจะได้นิด มัน มัน มันจะไม่ใช่ตัวหลักในการลด
อืม
การเกาะของคราบพลัคอยู่แล้ว
ครับ ยิ่งไปทาน เอ่อ พวกยาระงับกลิ่นปากที่เป็นเม็ดอมแบบมีผสมน้ำตาลด้วยเนี่ย
ทำให้ฟันผุอีก
นั่นน่ะสิ กลิ่นปากยิ่งตามมาอีกนะครับ คราวนี้คำถามข้อต่อไปเลยนะครับคุณหมอครับ จากคุณวิบูลย์กาญจนบุรีคุณวิบูลย์ถามว่าช่องปากที่แห้งมากๆครับคุณหมอ
อา
ทำให้เกิดกลิ่นปากได้จริงหรือเปล่า
อา จริง เหมือนที่ตอนต้นรายการที่เราบอกว่า เวลาน้ำลายไหลเวียนในช่องปากมันจะช่วยชะล้างคราบอาหารอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าน้ำลายไหลน้อย
อืม
การชะล้างของคราบ ของน้ำของน้ำลายเนี่ยในช่องปากก็จะลดลงกลิ่นปากก็จะมี
ครับ อืม ครับ คุณหมอน้ำลายเวลาที่มันไหลน้อย มันจะไหลน้อยช่วงนอนหลับอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ หรือช่วงที่เราไม่พูด ช่วงที่เราไม่ค่อยได้ใช้
อืม
ใช้ปากนั่นเอง ก็คือช่วงที่เราไม่ได้กินข้าว
อืม
ไม่ได้พูดคุยกับใคร อะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้ำลายก็จะไหลลดลง
อืม คุณหมอครับ คำถามข้อต่อไปจากคุณหลิน
อา
คุณหลินที่จังหวัดตราดครับ คุณหลินถามว่ากลิ่นปากที่มาจากลิ้นเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
อา
แล้วก็รู้สึกว่าเวลาแปรงฟันสะอาดแล้วเนี่ย แต่ทำไมยังรู้สึกว่ายังมีกลิ่นปากอยู่
อา อันนี้จะเข้าถึงสาเหตุที่เราได้เล่ากันเมื่อตอนต้นรายการว่า
ครับ
โคนลิ้นเนี่ยจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อได้ค่อนข้างเยอะพอสมควร
ครับ
เราเลยแนะนำว่าควร คุณหลินควรจะแปรงลิ้นด้วย เพราะว่าการแปรงฟันได้ดีถือว่าดีแล้ว
อืม
แต่ว่าปัญหาหลัก ๆ ที่มาจากลิ้นเนี่ย เพราะว่าโคนลิ้นมันสะสมได้เยอะ ถ้าเราไม่แปรงลิ้นเลย
ครับ
กลิ่นปากมันก็สะสมอยู่ทุกวัน ทุกวัน
อืม
แปรงยังไงก็ไม่สะอาด
คุณหมอเราต้องแปรงถึงโคนลิ้นไหมฮะ
สังเกตง่าย ๆ เวลาแปรงลิ้น ก็คือเราลองแลบลิ้นออกมา เราจะเห็นพวกคราบอาหารอยู่ที่ลิ้นเราอยู่แล้ว
อืม ฮะ
ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งตอนที่เรา ตอนเช้าจะแปรงฟันเราแลบลิ้นเราจะเห็นเลย
ครับ
มันจะเกาะเป็นคราบ ๆ ก็คือเน้นแปรงคราบตรงนี้
อืม อืม
แต่ระวังอย่าแยงลึกเกิน เพราะว่าถ้าเราแหย่เข้าไปลึกเกินเนี่ย เดี๋ยวคุณหลินจะสำลัก <laughs> เพราะว่ามันจะอ๊อกขึ้นมาได้ มันเป็น reflex ของร่างกาย
อืม อืมครับ
ครับผม
ครับ โอเค งั้นคุณหลินต้องแปรงลิ้น
ใช่
นะครับ ต้องแปรงลิ้นเพิ่มนะ นะครับ คราวนี้คุณหมอ คำถามข้อต่อไปครับ จากคุณเอวิตรานนทบุรีครับคุณเอวิตราถามว่า
อืม
รบกวนถามคุณหมอว่าเด็กควรจะเริ่มหาหมอฟันเมื่อไหร่ ตอนนี้ลูกหนึ่งขวบแล้ว ฟันเริ่มมีคราบเหลืองด้วยนะครับ จะสอนลูกแปรงฟันลูกก็ไม่ยอม
อา
นะฮะ พอเช็ดฟันให้ก็ถูกกัดนิ้วตลอดกลัวว่าลูกจะฟันผุเร็วกว่า
อา การตรวจฟันอย่างที่บอกว่าทันทีที่ฟันแท้ เอ๊ย ตั้งแต่ที่ฟันที่เริ่มขึ้น
อ่ะฟันน้ำนมอืม
ก็มาตรวจได้บ้างแล้ว แต่ว่าการทำความสะอาดจริง ๆ แล้ว คุณแม่เนี่ยจะได้รับการสอนมาตั้งแต่ตอนคุณแม่คลอดน้องๆ
ครับ
คลอดน้องเนาะ เพราะว่าการทำความสะอาดฟันที่ยังไม่ ปากที่ฟันยังไม่ขึ้นของน้องเนี่ย
ครับ
ก็จะใช้เป็นเหมือนส่วนใหญ่เป็นผ้าก๊อซหรือผ้าสะอาด
อืม
พันนิ้วคุณแม่ก็จะทะ
ครับ
อัด ในเคสนี้คุณแม่น่าจะเคยทำมาบ้างอยู่แล้ว
อืม
ในการเช็ดเหงือกอะไรของน้องเขาเพื่อทำความสะอาดไม่ให้มีเศษอาหาร
อืม ครับ
แต่ทีนี้ฟันเริ่มขึ้น เป็นไปได้ว่าน้องเขาอาจจะเริ่มเจ็บฟันที่เพิ่งขึ้นมาใหม่ๆ
อ
การที่
ื ม
วัยที่ยังอาจจะเริ่มซนบ้างแล้ว อาจจะไม่ยอมให้คุณแม่เนี่ยแหย่เข้าไปในช่องปาก
ครับ ครับ
อาจจะลองมาปรึกษาคุณหมอฟันมาตรวจดูก่อนก็ได้ว่ามีปัญหาผิดปกติอะไรไหม
อืม ครับ
อาจจะถ้าฟันเริ่มผุแต่ยังไม่เป็นหลุมมาก
อืม
หมอเขาอาจจะแนะนำเป็นเรื่องของการใช้ฟลูออไรด์ช่วยในการป้องกันฟันผุ
ครับ อืม
รวมถึงแนะนำหรือสอนทริคดีคุณแม่ในการหลอกล่อน้องในการทำความสะอาดช่องปาก
ว่าจะทำยังไงได้บ้างนะครับ
ใช่เพราะด้วยวัยของน้องเนี่ยยังต้องให้คุณแม่ช่วยแปรงฟันอยู่แล้ว
อืม เพราะเดี๋ยวนี้ก็ยังเห็นมียาสีฟันสำหรับเด็กๆที่มันมี
ครับผม
มีรสชาติด้วย
อา เพื่อหลอกล่อคุณเด็กนะ <laughs> เออ
ไว้หลอกล่อนะครับ เหมือนเป็นขนมอะไรแบบนี้นะฮะ อ่ะ คุณหมอคำถามข้อต่อไปเลยแล้วกันนะครับ
ครับผม
จากคุณไพลินครับ จังหวัดเลย คุณไพลินถามว่า ดิฉันมีปัญหาเกี่ยวสุขภาพฟันนะครับ ปัญหาก็คือว่าฟันเหลืองมากนะฮะ แต่ไม่ใช่คราบหินปูน
อา
นะครับ เหลืองในเนื้อฟันเลย
อา
ทำยังไงก็ไม่มั่นใจในตัวเอง กลายเป็นคนที่ไม่ค่อยยิ้มแล้วก็ไม่หัวเราะด้วยนะครับ จนใครๆว่าดิฉันหยิ่งจะทำยังไงดี
โอ้โฮ แสดงว่าคุณไพลินต้องกังวลเรื่องสีของฟันพอสมควรนะครับ
สีฟัน
สีของฟันที่ติดอยู่ในเนื้อเนี่ยจะเป็นคราบฟันหรือที่เขาเรียกว่าฟันเหลือง พวกนี้ก็คือเหมือนตอนต้นรายการที่เราเล่าว่าการที่เรากินอาหารโดยเฉพาะอาหารที่มีสีสะสมกันมาหลายๆปีโดยเฉพาะตั้งแต่เราโตขึ้นมา
อืม ครับ อืม
สีของฟันมันก็ถูกพวกนี้เคลือบอยู่
ครับ
โดยไม่ใช่หินปูนนะมันคนละอันกัน
ครับ
การที่คุณไพลินจะแก้ไขได้ก็อย่างที่หมอแนะนำไปตอนต้นรายการ
อืม
ถ้าเรื่องฟันเหลืองหรือเรื่องสีของฟันเป็นเรื่องที่ทำให้เราขาดความมั่นใจ
ครับ
คุณไพลินอาจจะต้องพิจารณาเรื่องการฟอกสีฟัน
เออ
หรืออะไรพวกนี้ดูข้อดีข้อเสียของมันดู
ครับ อืม ก็คือจริงๆถ้าไปพบแพทย์หรือไปพบทันตแพทย์
ใช่จะได้เจอสาเหตุที่แท้จริง แต่ว่าเท่าที่ฟังจากที่คุณไพลินเล่ามาเนี่ยน่าจะเป็นจากกรณีต้องฟอกสีฟันมากกว่า
อืม อ่ะนะฮะ คุณไพลินฟังแล้วก็ไปพบทันตแพทย์เถอะนะฮะ
ใช่
จะได้สบายใจ จะได้ยิ้มได้มากขึ้นนะฮะ คำถามข้อต่อไปครับ คุณหมอครับ จากคุณไอซ์นะครับ ชื่อไอซ์เหมือนกันนะฮะ คุณไอซ์ถามว่าคนละคนคนละคน
อา แต่คนละคน โอเค
คนละคน คุณไอซ์ถามว่า เอ่อ ฟันหน้ามีสีเหลือง
อืม
นะครับ แล้วก็มีเลือดออกตามไรฟันด้วย
อา
นะครับ มีวิธีการรักษาหรือทางแก้อย่างไรบ้างครับ
โอเค ในเคสของคุณไอซ์เนี่ยจะเป็นกรณีคล้ายๆคุณไพลิน
อืม
ในเรื่องของสีฟันแต่ว่าทั้งนี้ต้องหมอต้องเห็นเคสด้วยนะ
ครับ
แต่ว่ากรณีฟันเหลืองอย่างที่บอกการแก้ฟันเหลืองหรือสีของฟัน
อืม ครับ ครับ
มันต้องเป็นเรื่องของการพกฟอกสีฟันไป
อืม
แต่ว่าในเคสของการที่มีเลือดเหงือกมีเลือดออก
อืม
เคสพวกนี้ชัดเจนว่าเป็นเหงือกอักเสบ
ครับ
เวลาเราแปรงฟันแล้วเลือดออกนั่นคือเหงือกอักเสบแน่นอน
ครับ
ของของคุณไอซ์การรักษาก็จะเป็นเรื่องการไปพบคุณหมอ
ครับ ครับ
ให้คุณหมอขูดหินปูนทำความสะอาดช่องปาก
ครับ ครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยเหงือกก็จะค่อยดีขึ้น
อืม
คุณไอซ์ก็ต้องแปรงฟันทำความสะอาดใช้ไหมขัดฟันให้ดี
ครับ
แล้วก็ส่วนเรื่องสีของฟันน่ะคุณคุณก็แนะนำคุณไอซ์เหมือนคุณไพลินเราต้องคุยกับคุณหมอดูว่าในเคสนี้ต้องฟอกสีฟันไหม
ครับ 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 เอาละครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ครับก็ได้ความรู้มากทีเดียวนะครับ คำตอบของคุณผู้ชมก็ได้ถูกไขข้อข้องใจไปโดยคุณหมอวินเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนอยากพูดคุยในรายการครับ ส่งอีเมลเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ครั้งหน้าจะต้องขออนุญาตเชิญคุณหมอมาพูดคุยกับเราอีก
ยินดีครับ
นะครับ วันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณครับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราครับ ทันตแพทย์อัครวินท์ อัคราวณิชครับ ขอบคุณคุณหมอครับ
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับสนับสนุนโดย Giffarine Menthol ครับ อยากให้คุณมีลมหายใจที่สดชื่นครับ ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อครับ พักกันครู่เดียวครับ